กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ช่องนนราซิโอนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวระหว่างเวียดนามกับกัมพูชา นะครับ ก็เราเคยได้ยินกันมานะครับ ว่ากัมพูชาเนี่ยนอกจากจะตกเป็นเมืองขึ้นของสยามแล้วเนี่ยบางช่วงก็ตกเป็นเมืองขึ้นของเวียดนาม นะฮะอย่างเช่นช่วงสงครามเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเวียดนามก็สามารถยึดครองกัมพูชาได้นะครับจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดคือรัฐบาลกัมพูชามานิตนะครับที่นำโดยนายเฮงสำรินแล้วก็นายแปนโสวันเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายเฮงสำรินเนี่ยก็เป็นประมุขของรัฐเนี่ยเรื่อยมานะครับแต่ว่าตัวนายกเนี่ยมีการเปลี่ยนถึงสามคนก็คือคนแรกนายแปนโสวันแล้วก็มานายจันซีแล้วก็มานายฮุนเซนนะครับก็ การเป็นหุ่นเชิดของเวียดนามเนี่ยนะครับก็ส่งผลทำให้ฮุนเซนเนี่ยสามารถครองอำนาจเนี่ยตั้งแต่สมัยรัฐบาลกัมพูชามานิตเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันได้นะครับผมก็คือง่ายๆว่าเริ่มต้นจากการเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนามก่อนนะครับแล้วก็มารัฐประหารเจ้านโรดมรณฤทธิ์จนกระทั่งมีอำนาจจนถึงทุกวันนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับจากที่ผมเล่าไปเมื่อกี้คร่าวๆนะครับว่าเวียดนามเนี่ยนะครับสามารถยึดครองเขมรเนี่ยได้หลายต่อหลายครั้งทั้งในสมัยสงครามเย็นแล้วก็ในสมัยอดีตนะครับผมแต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเคยทำการรุกรานเวียดนามด้วยนะครับถึงสองครั้งด้วยกันนะฮะผมจะเริ่มเล่าเป็นแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็คือว่าครั้งแรกเนี่ย ที่เขมรรุกรานเวียดนามนะครับผมก็คือในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ยพอท่านขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยนะครับผมในปีคศหนึ่งหนึ่งสองแปดเนี่ยท่านก็เอ่อส่งกองทัพเนี่ยกองทัพเขมรเนี่ยส่งเอ่อส่งทหารสอง สองหมื่นคนนะครับผมไปรุกรานเวียดนามนะครับแต่ก็แพ้กลับมาพอทีเนี้ยในปีต่อมาก็คือในปีคศหนึ่งหนึ่งสองเก้าอ่ะนะครับผมก็ส่งกองเรือไปเนี่ยทั้งหมดเจ็ดร้อยลำนะครับไปโจมตีอาณาจักรไดเวียดแต่ก็แพ้กลับมาอีกนะครับผมทีนี้เนี่ยในปีคศหนึ่งหนึ่งสามสองก็คืออีกสามปีให้หลังเนี่ยนะครับผมก็ได้รับความร่วมมือจากอาณาจักรจามนะครับก็เลยสามารถจัดตั้งกองกำลังผสมระหว่างชาวเขมรกับชาวจามไปตีอาณาจักรไดเวียดก็คือเวียดนามได้นะครับแต่รอบนี้ตีก็แพ้กลับมาอีกนะครับผมขนาดมีกองกำลังผสมแล้วนะครับระหว่างเขมรกับจามนะฮะก็ยังทำอะไรเวียดนามไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยสงครามในครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งหนึ่งสามแปดนะครับรอบนี้เนี่ยเออพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ยนะครับเอาเออส่งกองทัพเขมรเนี่ยไปรุกรานไดเวียดไม่มีกองทัพจามมาผสมแล้วนะฮะครับผมนะฮะก็แพ้กลับมาอีกนะครับผมทีนี้เนี่ยทางอาณาจักรจำปาเนี่ยก็เห็นว่าเออเวียดนามเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกว่าเขมรนะก็เลยหันไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเวียดนามนะครับก็เป็นเหตุทำให้พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ยยกทัพไปตีอาณาจักรจำปาตามที่ปรากฏในจารึกเอ่อจารึกนครวัดนะครับที่มีการกล่าวถึงกองทัพชาวสยามที่เรียกว่าเนี้ยเสียมกุ๊กเนี้ยระโวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปตีอาณาจักรจำปาจนกระทั่งยึดเมืองวิชัยซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรจามได้แล้วก็พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ยนะครับก็ตั้งหริเทวะนะครับผมซึ่งเป็นญาติของตัวเองเนี่ยปกครองอาณาจักรจำปา แต่แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยนะครับชาวจามก็ยึดเมืองหลวงคืนแล้วก็สังหารหริเทวะเออไปได้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าเขมรเนี่ยทำการรุกรานเวียดนามนะครับมาครั้งที่สองครับสมัยเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็คือในสมัยสงครามเย็นนะครับผมในสมัยรัฐบาลของพลพตนะครับผมพลพตเนี่ย เขามีความคิดจะรื้อฟื้นจักรวรรดิเขมรขึ้นมานะครับโดยการยึดดินแดนบางส่วนของลาวดินแดนบางส่วนของไทยของเวียดนามนะครับเขาก็เลยส่งกองทัพเนี่ยไปยึดเกาะของของเวียดนามก็คือเกาะฝูกวกนะครับผมแล้วก็อีกเกาะหนึ่งนะฮะผมอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะส่งไปยึดปุ๊บ แล้วก็ฆ่าคนเวียดนามตายไปเนี่ยที่อยู่เอาฆ่าคนเวียดนามที่อยู่บนเกาะนั้นนะเสียชีวิตนะครับจำนวนมากเลยนะฮะ แล้วทีนี้ปรากฏว่าทางเวียดนามก็ตอบโต้นะครับตอบโต้ในเวลาไม่นานด้วยนะครับผมแล้วก็ยึดสองเกาะนี้คืนกลับมาได้นะครับผมแล้วทีนี้ปรากฏพลพตเนี่ยก็รีบไปเจอสัมพันธไมตรีกับเวียดนามเดินทางไปกรุงฮานอยเลยนะไปเจอสัมพันธไมตรีกับเวียดนามนะครับทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเขมรแดงกับเวียดนามในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยช่วงต้นต้นปีนะครับยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่ทีนี้พอมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเขมรแดงก็ถือโอกาสโจมตีหมู่บ้านของชาวเวียดนามที่อยู่บริเวณชายแดนเขมรกับเวียดนามนะครับโจมตีนะครับแล้วเวียดนามเนี่ยก็เลยโต้กลับโดยการส่งกองทัพอากาศเนี่ยเข้าไปโจมตีถึงกรุงพนมเปญเลยนะครับผมนะฮะก็เรียกง่ายว่าก็ตอนหลังเนี่ยพลพตเนี่ยก็ตอนนั้นด้วยความว่าพลพตเนี่ยมีความแตกแยกกันภายในพรรคคอมมิวนิสต์เขมรก็คือพรรคคอมมิวนิสต์เอ่อเขมรแดงนั่นเองนะฮะมีความแตกแยกกันนะครับผมนะฮะพลพตก็ไปเจอสัมพันธไมตรีกับเวียดนามอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยพอมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับผมก็มีการโจมตีบริเวณชายแดนกัมพูชากับเวียดนามโดยรัฐบาลเขมรแดงเนี่ยโจมตีเวียดนามนะครับบริเวณชายแดนจนกระทั่งเวียดนามเนี่ยก็เริ่มแบบว่าทนไม่ไหวแล้วนะครับผมก็เลยประกาศจัดตั้งแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติเขมรนะครับก็คือมีนายเฮงสำรินแล้วก็ฮุนเซนแล้วก็พรรคพวก จำนวนหนึ่งนะครับผมเพื่อจะอ้างว่าจะปลดชาวเขมรเนี่ยออกจากระบอบการปกครองของเขมรแดงทีนี้นะครับทั้งแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติเขมรแล้วก็กองทัพเวียดนามเนี่ยก็ลุกรานเขมรนะครับที่ปกครองโดยเขมรแดงนะครับก็ทำให้เขมรแดงเนี่ยลงจากอำนาจนะครับแล้วก็เวียดนามก็ตั้งรัฐบาลขุนเชิดคือรัฐบาลกัมพูชามานิตตามที่ผมได้กล่าวไปในช่วงต้นคลิปนะครับผม อันนี้ก็เป็นสองเหตุการณ์นะครับที่ว่าเออเขมรเนี่ยทำการลุกรานเวียดนามนะครับผมนะฮะจนกระทั่งแพ้กลับมานะครับแล้วก็ในสมัยสงครามเย็นเนี่ยเรียกง่ายคือโดนเวียดนามยึดครองเลยนั่นเองนะฮะครับผมเรียกง่ายว่าล้มเหลวทั้งสองครั้งนะครับในการลุกรานเวียดนามนะครับผมในส่วนของเรื่องเกาะฟูกัวกันนะครับที่เขมรแดงเออทางเขมรเนี่ยกล่าวอ้างนะครับว่าเออเวียดนามเนี่ยยึดครองไปนะครับผมตั้งแต่สมัยเขมรอุด้งเนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทวงคืนกลับมาได้นะครับผมก็เรียกง่ายว่าตรงนี้ตรงจุดนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพนะครับระหว่างกองทัพเขมรกับกองทัพเวียดนามเนี่ยว่าเออเขมรไม่เคยรบชนะเวียดนามเลยนะครับผมนะฮะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเรื่องของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองที่ส่งกองทัพเนี่ยไปลุกรานเออเวียดนามเนี่ยนะครับอันนี้มีปรากฏในจารึกของชาวจามแล้วก็บันทึกทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามนะครับซึ่งก็สามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลแล้วก็มาศึกษากันได้นะครับผม โอเคครับเนื้อหาในรายการของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไป สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ